วยนะคะ น้องมะปรองค่ะ กับพี่ตุ้มมงนะคะ พี่ตุ้มมงนะคะ
มงค่ะ
เวลาเขาถ่ายคลิปไรอันนะ
ตุ้มมง <chuckles>
<laughs> ถ่ายคลิปไรอันนะจะเห็นชัดเลยค่ะขนจมูกไรอันนะเห็นเลย
ไม่เห็นหรอก
รอยรอยรอยริ้วของที่หน้าจะเห็นด้วย
มีแต่รอยยิ้มไม่มีรอยริ้ว
อ๋อทำไมชอบถ่ายไรอันใกล้ๆถามพี่ตุ้มหน่อย
ชอบ
ชอบซูม
inner <chuckles>
<laughs> พี่ตุ้มชอบดูหน้าไรอันเขาบอก
ไม่พี่ตุ้มสายตายาวค่ะ
อืมเวลา
เอา ถ่ายใกล้
เวลาเขาถ่ายคลิปไรอันนะเขาจะเห็นหน้าไรอันชัดมากเลย เนี่ยคนสวยคนเนี้ย
ชอบ ชอบ inner ค่ะมันจะออกมาทางตา
ชอบ inner ค่ะ ค่ะ
ยักคิ้วหลิ่วตา
แบบลักษณะไม่น่าตามลูกทุ่งเลยนะเนี่ย น่าจะตามพวก เอ่อ
นี่แหละ
<laughs> ลูกกงเลยอะ
สุนทราภรณ์ <chuckles> น่าจะทำสุนทราภรณ์
หน้าตามสุนทราภรณ์ใช่เหรอไม่ไม่ได้ตามบิวกินเหรอ
รวงทอง
ๆ บิวกินเลยเหรอ
บิวกินพีพีอะไรเงี้ยรู้จักไหม
มีนุนิว
นุนิวเออ รู้จักไหม
รู้ค่ะ <chuckles>
รู้ เอฟ ซี นุนิวเขามองพวกแม่และอันวันนั้นนะ
เอ่อ
แม่และอันมาแต่กรี๊ดและอันเขาก็เลยงงเฮ้ยคน
ค่ะ
คนรุ่นนี้กรี๊ดเด็ก <laughs> กรี๊ดเด็กค่ะเนี่ย
กรี๊ดเด็ก ไม่น่าเชื่อ <chuckles>
ดู ดูสมาชิกที่มานะคะ ตอนนี้เริ่มเริ่มมานั่งเต็มแล้ว เริ่มมานั่งเต็มแล้วนะคะ แถวนี้ก็จะมีด้านโน้นจะเป็นทีมแม่หมอนะคะ อันนี้ทีมแม่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> แม่
แม่พระค่ะ
แม่พระ
พระพระเพลิงค่ะ
แม่พระเพิง
แม่พระ
พระเพิงพระเพิงไม่ใช่แม่คุณทุนหัวนะ
เพลิงค่ะ
แม่ทูนหัวอยู่โน่นค่ะ
แม่ทุนหัวอยู่ไหน
นั่นน่ะแม่ทูนหัว
อ๋อแม่แม่ทุนหัวอยู่โน่นทุนหัวของอั้นอยู่โน่นแม่ลินแม่ลินก็เป็นแม่ทุนหัวนะ
แม่ลินอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
เออเป็นแม่ทุนหัวเพราะวันนั้นน่ะ มีคนเขาโทรไปหา โบไอ้โบไม่ได้หลับได้นอน โทรตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งค่ะ บอกว่าอั้นมันไปไหนอ่าแล้วอั้นเล่าให้ฟังอั้นมันไปไหนอ๋อพอแม่รู้แล้ว แม่ดูเฟซบุ๊กเลยอั้นเข้าไปญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยไม่ได้หลับได้นอนโทรไม่รู้เวลา <laughs> ก็เลยแกล้งบอกพี่ลินเป็นคนโทรว่าพี่ลินจ้างงานไรอั้นบ่อยมากพี่ลินก็รีบบอกไม่ใช่ไม่ใช่หนู <laughs> เลยอั้นพอรู้ว่าเป็นพี่ลินโอ้คนนี้ต้องเอาไว้บนหิ้งเลย <laughs> แม่คุณทูนหัว <laughs> คนนี้เขาจ้างงานเขาไม่ได้โทรเล่น <laughs> อันนี้เรื่องจริงอะเมลินเขากำลังขมักเขม้นอยู่เขาจ้างงานไรอันปีหนึ่งหลายรอบค่ะ งานปิดงานเปิดเขาฝ่าย support แล้วก็เดินขายมาลัยนะคะ อืม อาชีพเขาไม่มีใครแย่งเลยค่ะเดินขายมาลัย
ไม่มีใครขาย
<laughs> ไม่มีใครขายแข่ง ต้องมีทุนด้วยนะคะเออไม่ใช่ขายอย่างเดียวเออมีทุนเพื่อซื้อซื้อวัสดุอ่าซื้อวัสดุแล้วก็มีทุนสำรองทำอะไร
ไม่ ต้องพูดได้ด้วย
สมมติว่าทำไว้แสนหนึ่งก็มีเงินแสนกองเลยเป็นเงินเย็นเลย ซึ่งเรา
ไม่ไหว
อาจจะไม่ไหว <chuckles> อันนี้ใครให้ครูเกดทำอะไรนะโอนมาเลยค่ะ แล้วครูเกดก็ไปแลกแล้วมาทำ
<laughs>
แม่ลินเงินนอนกองเลยค่ะหนึ่งแสนบาทเตรียมทุกงาน
อุ๊ย แต่แม่ลิงเขาจำเก่งนะ
จำเก่งด้วยนะอ้าวพอ
เพราะว่าต๋อยอะ เอ่อ
นินทาแม่ลินกัน
ต๋อยอะไรนะ ทำช่อวันที่ วันที่ ห้า ใช่ไหม แล้วต๋อยก็ลืมไปเลย
เออ ลืมไปเลย
แล้วเมื่อวานไม่ได้ทำ ตอนเย็นจะโทร
เออ
ผอ. อย่าลืมโอนตังค่าช่อนะ <laughs>
<chuckles>
เราขำขำ
เออเออ ขำเขาก็ไล่ไล่ดูบัญชี
เก่งกลัวเราลืม เก่งมากอะจำเก่ง
เออ ถามว่าเวลาผอ.มาตามไรอันแต่ละครั้งอะผอ.หมดเยอะไหม?
อ้าว เยอะ เดี๋ยว ท วันที่ เก้า นี่หนักเลยนะ
<giggles>
เพราะจะบินจากตราด
เออบินจากตราด
มาลงสุวรรณภูมิ
อ๋อ บินจากตราดมาลงสุวรรณภูมิ
แล้วก็นั่งรถจากสุวรรณภูมิไปดอนเมือง
นั่งสุวรรณภูมิไปดอนเมือง
แล้วก็นั่งเครื่องจากดอนเมืองไปชุมพร
นั่งเครื่องจากดอนเมืองไปชุมพร
อ่า ลงชุมพรนั่งรถตู้ไปบางสะพาน
เนี่ย รักจริง รักจริง
อาแล้วก็จากบางสะพานกลับมาชุมพร ดู ดูคอนเสิร์ตก่อนเนาะ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวกลับมาชุมพรนอน
อืม
นอนตื่นหนึ่งก็กลับมา
เครื่องบินอีก
ชุมพรมาดอนเมือง แล้วก็นั่งรถจากดอนเมืองไปสุวรรณภูมิ
อ๋อ
แล้วก็นั่งเครื่องจากสุวรรณภูมิกลับตราดค่ะ
อืม เออ การดูคอนเสิร์ตไรอันแต่ละครั้ง
เพื่อดูคอนเสิร์ตคุณไรอัลหนึ่งชั่วโมง
คือ หนึ่งชั่วโมง <chuckles> อันนี้ไม่รักแท้ทำไม่ได้นะคะ คือต้องนั่งเครื่องนะคะจากจังหวัดตราด
ความสุขค่ะความสุขค่ะ
จากจังหวัดตราดมาลงสุวรรณภูมิ แล้วจากสุวรรณภูมิอะนั่ง shuttle bus ไปดอนเมืองเพื่อขึ้นเครื่องจาก
ใช่
คือเดี๋ยวนี้ไม่มีหนังสือพิมพ์ให้ซื้อไงเลยว่าง
ดอนเมืองไปชุมพร <laughs> แล้วก็ไปนอนหนึ่งคืนตื่นเช้ามานั่งเครื่องจากดอนเมือง
ใช่ จากชุมพร
เอ๊ย จากชุมพรมาดอนเมือง นั่ง shuttle bus จากดอนเมืองไปสุวรรณภูมิ
ไปสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิกลับตราด
แล้วต้องไปขึ้นเครื่องสุวรรณภูมิไปตราด เพราะว่าที่ตราดมีสายการบินเดียวคือบางกอกแอร์เวย์
บอกแอร์เวย์ <chuckles>
ซึ่งราคาไม่ปกตินะ
ค่ะ
แล้ว
เที่ยวนี้ไปกลับ ห้าพัน ค่ะ
อันนี้ถามเล่นๆนะ ไม่ได้อะไร ความสุขเขาอะ
ความสุขค่ะ
อันนี้ยังไม่เกี่ยวกับทิปเล็กทิปน้อยนะคะ เดิน เดินไป โอ้ เพลงนี้ชอบ <chuckles> เพลงนี้ชอบ <chuckles> กำลังจะนั่งอีก เอามาอีกแล้วอาทิตย์ละวัน <laughs> กำลังจะเข้าที่
ครูเกต
มาแล้วสาวงามพิจิตร
อืมคุณไรอัลคุณไรอัล
<chuckles> ความสุขความสุข ทำงานมาทั้งชีวิตนะเพื่อวันนี้ค่ะ
ใช่ ใช่
เพื่อวันนี้
เออ
โอ้ จะมาแล้วนะคะ แค่นี้นะ
ค่ะ